คริตจะทำอะไรก็ทำภูมิใจเสนอย่างตลาดบ้านเฮา ร้านค้าครับไอ้พวกนี้นะครับ <coughs> มีผลผักผลไม้ตามฤดูกาลน่าอร่อย ร้านเนื้อครับ มีคนไม่อาบน้ำครับ มันหอมความหอมซื้อพี่ เดี๋ยวนะครับผมกะเพรา เป็นของคู่กันได้ปลาแห้งกับเปิดกะเพรา สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเที่ยวตลาด บ้านเฮานะฮะ เรากลับมาเพิ่งมา หลายมื้อแล้วครับเพิ่งได้มาถ่ายอันนี้นาก็จะบวมๆจักหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะอากาศก็เย็นค่อนข้างดี บรรยากาศตลาดคนก็หลายตามภาษาบ้านนอกเฮานะฮะนะ ร้านค้าก็พวกไก่พวกนี้นะครับ <coughs> ไส้กงไส้กรอก แต่บ่เคยย่างริมจักเทื่อเดะ เออนี่นี่ครั้งแรกเลยครับ ก็มีผลผักผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยครับอุ๊ยอันนั้นอิหยังเนี่ยขนมรังผึ้งมะพร้าวลูกเกดข้าวโพด เออน่าอร่อย โอ้อันนี้ปิ้งไก่ ตุรตี อือฮึยำ อันนี้ปลาทูนะ โอ้ มีคนไม่อาบน้ำครับ
แหม มาเอากล้องมาดิเอากล้องมา
ร้านเนื้อครับ เดี๋ยวมาซื้อหมูนะครับผม ร้านหมู มันหอมความหอมซื้อพี่ เจียวกระเทียมนะครับผม กะเพรากะเพราสูตรคั่วพริก อื้อหอม
พ่อครัวมื้อนี้เฮ็ดหยังกินจ๊ะ
กะเพรานรกแตก
แตกโพดแตกโพดแท้ เดี๋ยวทาขัดเซฟ ตอนแรกบ่เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ จับกล้องปุ๊บเฮ็ดปั๊บโลดเนาะ กระเพรานะคะ อันนี้แม่ครัวนะคะ แม่ครัว แม่ครัวเอาอีกจักดอกกันนะ อันนี้แม่ อันนี้แม่ครัวกิตติมศักดิ์นะคะเฮ็ดอีหยังคะ
มากินแฟค่ะ
กินกาแฟนะคะ
แม่นค่ะ
โอ้กินกาแฟนะคะ เมื่อเมื่อนี้บ่ซักผ้าแล้วคะ
มื้อนี้บ่ซักบ่ซักซักแล้วบ่แล้ว
<laughs>
ตามแม่
อ่ะปรุงยังไม่เสร็จเหรอคะปรุงยังไม่เสร็จเหรอคะ
บ่ทันได้รสชาติ
โอเคบ่เอาแบบแห้งๆเนาะ
อืม
แห้งๆนี่อร่อยที่สุดแล้วไปใส่ใบกะเพราแล้วบ่
ยัง
ให้มันแห้งก่อนแม่นบ่
อืม
ไปขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ
แล้วแล้วครับผมกับกะเพรานรกแตกเข้าเบ้อสีสัน น่ากินมากเลยนะฮะหอมหอมห่วยๆเลยพี่น้องหลังจากเผ็ดกะเพราแล้วเราก็มาทอดปลาแห้งต่อนะครับ เป็นของคู่กันได้ปลาแห้งกับเปิดกะเพรา